สวัสดีค่ะ วันนี้นางพญางูเขียวจะมาเล่าเรื่องราวต่อเนื่องจาก ตอนที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องตำนานพญานาคพญาครุฑแต่วันนี้จะมา วิเคราะห์ เหตุผลส่องเหตุหาผล ส่องเหตุหาผลเรื่องราวพญานาคพญาครุฑที่ดาวอังคารนะคะพี่น้องค่ะ เรื่องราวที่ผ่านมาเนาะที่เราเล่ามานั้นถึงว่า พระราพญาราชสีห์เป็นผู้แนะนำให้พญาครุฑ เป็นผู้สงสัยและกล่าวหาพญานาคว่าเป็นผู้กระทำการทำร้ายลูกของตัวเอง และเรื่องนี้ก็จะต่อมาจนถึงว่าจะวิเคราะห์ให้ถึงความวุ่นวายบานปลายมากมายที่เกิดขึ้น และ เรื่องราวต่อไปนี้จะกล่าวเหตุที่พญานาคเดือดร้อนหนักมากมายหลายตลบ เกิดจากสาเหตุใด ก็จะส่องเหตุหาผลให้ฟัง เป็นความคิดเห็นของ ส่วนบุคคลของนางพญางูเขียวไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดเป็นการวิเคราะห์ตำนานบนดาวอังคารนะพี่น้อง เหตุผลที่พญานาคเดือดร้อนหนักหน่วงเพราะเหตุใด อันดับแรกเลยจะขอพูดถึงที่พญานาคโดนคดีอิรุงตุงนังที่พญาราชสีห์ไล่ ไล่ตะคุบไล่จับอยู่หลายๆหนเพื่อจะเอาพญานาคให้เข้าไปอยู่ในถ้ำกรงขังให้จงได้ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ก่อนที่จะเกิดไฟลามทุ่ง ไปสู่เรื่องราวมากมายนั่นก็เรื่องของอันดับแรกก็รู้กันอยู่เนาะก็คือถูกสงสัยว่าเป็นผู้กระทำร้าย ลูกของพญาครุฑ แต่ต่อมาก็ไม่ใช่แค่เรื่องนั้นแล้วมันยาวอีลุงตุงนางไปถึงไปถึงเรื่องคดีเพิ่มขึ้นมากมายเนาะ อีลุงจุนางแรกก็มีเยอะที่เข้ามามีทั้งปลานิลปลาหมอเยอะแยะเลยออกมายุยงส่งเสริม ให้ไป รอไปเรียกอะไรอะไปร้องหาความยุติธรรมจาก กิ้งกือยักษ์ ว่ากิ้งกือยักษ์หมิ่นประมาท พญานาค ด้วยความที่พวกมากลากไปพญานาคก็หลงเชื่อก็ ไปร้องเรียนถึง พญาช้างพลายว่าจะเอาเรื่องเอาราว เอ่อพญาจะเอาเรื่องเอาราวพญากิ้งกือ ในที่สุดพญากิ้งกือก็โกรธโกรธเกลียวโกธากระทืบเท้าโคมโคมบอกเหมอุเหมอุเหม มึงมาล้วงคอกิ้งกืออย่างข้าได้อย่างไรกันข้าจะจัดการกับเจ้าให้สาแก่ใจของข้า แล้วก็มีอะไรมากมายเกิดขึ้น พญากิ้งกือ โกรธมากก็มุ่งหน้ามุ่งหน้าดิ่งเข้าไปหา ถึงถ้ำพญาครุฑเลยทีเดียว ไปล้วงลับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเอาเรื่องเอาราวกับพญานาคให้จงได้ ก็จะจึงได้เกิดเรื่อง สารพัดเรื่องที่เป็นคดีความมาไม่ว่าจะนู่นแหละเราก็รู้กันอยู่นะที่ดาวอังคารน่ะ ไม้เอ่ย อะไรเอ่ยไม่อยากจะเล่าถึงตรงนั้นนะเพราะมันเรื่องเดิมๆที่ใครที่อยู่ดาวอังคารก็จะรู้กันหมดแล้วแต่ตอนนี้จะเล่าต่อไปว่าสาเหตุที่ เอ่อมีการออกหมายจับได้ทั้งๆที่รอมานานนม เป็นปียังไม่สามารถจะออกหมายจับพญานาคได้ เหตุเกิดจากคอนเทนต์ของ สรรพสิ่งทั้งหลายนั่นแหละ ที่ชี้โพรงให้กะโหลก อ้าวโดยที่ไม่รู้ตัวเองหวังดีไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่บางครั้งเรื่องของคดีความมันก็เป็นเรื่องของความลับ ที่พูดเพ่งพายออกมามากมันก็จะทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามอ่ะ ได้เปรียบ เพราะฉะนั้นอ่าก็ มีการพูดเป็นว่าถ้าหากกรณีที่ฝ่ายโจทก์ มีข้ออ้างว่ามีการข่มขู่ให้ยุ่งเหยิงในรูปคดียุ่งเหยิงกับคดีความก็จะออกหมายจับได้ ในที่สุด จากนั้นไม่นานก็ออกหมายจับได้จริงๆก่อนจะมีหมายมาหาถึงหน้าบ้านแต่เช้าตรู่ไก่โหเลย อ๋อก็มี มีคนแนะนำให้ พญานาคอะเข้าไปในเมืองใหญ่ในป่าพงไพรที่กว้างใหญ่ไพศาลที่มีเอ่อหมู่ช้างพรายที่มีอำนาจทั้งหลายที่อาศัยอยู่ตรงนั้น พญานาคก็ หลงเชื่อ ก็ได้เดินทางเข้าไปเพื่อที่จะไปพบ ราชสีห์เพื่อมอบตัวเองเพื่อจะต่อสู้ถึงความบริสุทธิ์ของตัวเอง แต่ในที่สุด มันก็เหมือนกับดัก เหมือนกับดัก ที่จะ รวบตัวพญานาค สำก่อนที่จะมี เดินทางไปที่ในในเมืองใหญ่นั้นสำนักข่าวหัวเขียวก็ออกข่าวกระจัดกระจายไปว่าจะมีไม้จับพญานาค ส่วนพญานาคเองก็ร้อนใจก็เข้าไปปรึกษา ผู้ที่ช่วยเหลือ ก็คือได้เล่าไปแล้วนั่นแหละตอนนั้นก็ตั้งฉายาว่าอะไรก็ลืมแล้ว ตอนนี้ก็เป็นที่รู้กันแล้วกันนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ไปโดนรวบตัวออกมากลับมาอย่างบุย ขับรถไป โอ้ไม่ใช่พูดผิดแล้วพ่อแม่พี่น้องพญานาคขับรถไปได้เนาะเหาะไปเองพอเหาะไปเสร็จ สุดท้ายกลายเป็นขากลับไม่ได้เหาะกลับมาเหมือนเดิมสบายมีเครื่องเหาะมาส่งตัวเองแล้วไม่ต้องกระพือปีกเลย ก็มากันอย่างใหญ่โตมโหฬารเลยพญาราชสีห์พญาอะไรมากันอาวุธครบมือโอ้ยังกระสงเกิดสงครามโลกยังกะ พญานาคเป็นผู้ร้ายข้ามแดน มีคดีอุกชะกาจอุกชะกันมโหฬารโด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วป่าไพรพงทั่วปัตตภี เนาะ เสร็จแล้ว เรื่องนี้ก็จะสอนให้รู้ว่าเล่ห์กลของคนน่ะมันแยบยลกว่ามนต์คาถานะพี่น้อง และจากนั้นอีกเนาะอีกอีกอีกตอนหนึ่งถึงว่าทำไมถึงเดือดร้อนอีกจนถึงขั้น โดนผู้ที่จะช่วยเหลือเขาเรียกอะไรนะตอนนั้นที่เรียกอ่ะ เอ่อที่เขาเรียกว่า ทนายเท แต่จริงๆแล้วเอ่อมันจะมีศัพท์ของ ที่เรื่องเล่าพญานาคพญาครุฑอยู่ ข้าพเจ้าก็ลืมไปแล้วด้วยนางพญางูเขียวก็ไม่ได้ทบทวนซะก่อนเนาะก็ว่ากันไปไม่เป็นไรรู้กันนะคะ แล้วก็ เหตุผลที่เทก็เพราะยูทูบเบอร์เออไม่ใช่หรอกกลุ่มพญาต่างๆนานาที่รุมเร้าเข้ามาเพื่อหวังดีอยากจะช่วยเหลือพญานาค แต่ก็บางคนบางกลุ่มก็บางตัวตนก็อวดเก่งอวดดีสู่รู้สู่เห็นเล่นประเด็นกันมากมายให้เสียเสียหายหาย ส่วนผู้ที่ช่วยเหลือเนี่ยก็ เอ่อ ท่านพญา จะให้เรียกว่าอะไรดีเนาะทนายเทก็แล้วกันเนาะไม่ต้องไปเรียกเยอะเดี๋ยวจะได้งงงงน้อยลงหน่อยเนาะ เออ คนที่ไปพูดไปต่อว่าไปทำลายอ่าพูดให้ขุ่นเคืองทนายเท ออกก็เพราะว่าทนายเทเคย เคยเอ่อพูดจา พูดจาว่ากล่าวตัวเองต่อหน้าชาวโลกโดยการ ตอนนั้นกำลังมีการพูดสู่ที่แบบ สาธารณะเอาพูดไปเลยก็ได้ไลฟ์สดบนดาวอังคาร ก็ได้ด่าว่า YouTube คนนั้นกลางอากาศ ส่วนคนนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาหน้าแตกหน้าอายขุ่นแค้นเคืองอยู่ในใจ ก็เลยหาเรื่องหาราวเอามาพูดเอามา อะไรให้เสียหายด้านต่างๆหลายๆเรื่องหลายๆราว ตอนจนกระทั่งทนายเทก็เริ่มรู้สึกอึดอัดอันนู้นอันนี้ขึ้นมาทำไมมันวุ่นวายจังวุ้ยเออ จากนั้นก็มีทั้งคุณพระ ออกมากระแสคำพังเพย เจองูเจอทนายตีอะไรก่อน ก็เดือดร้อนสะเทือนจิตของทนายเท อ๋อท่านพญานาคก็พูดอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าคุณพระพญานาคก็เคารพนับถือ ส่วนส่วนท่าน พญาทนายเทลุงก็เกรงใจอุ้ยโทษทีพูดผิดแล้วลุงดาวอังคารเนาะเออพญานาคก็เกรงใจ พูดอะไรมากก็ไม่ได้เนาะ ก็ได้แต่ออกมาพูดนิดๆหน่อยๆเพื่อเปรียบเปรยว่าอย่าคิดมากเลยท่านเจ้าพญาทนาย คุณพระท่านก็เป็นแค่คำพังเพยคงไม่ได้เจตนาพูดกระทบกระเทยกระทบกระทั่งทนายหรอก ท่านก็ท่านพญานาคก็พูดได้แค่นั้นเนาะพูดอะไรได้ไม่ค่อยเต็มปากเพราะอะไรอะไรมันก็ล็อกคอห้อยตัวเองอยู่ใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง ส่วนคุณเมธ นางพญา เหยี่ยวขาวนางพญาเหยี่ยวดำนางพญาเมธ ก็กดดันหลายสิ่งอย่างต่างคนต่างก็อวดแข่งบารมี ควบคุมหวังจะควบคุมเห็น อำนาจกุมอำนาจไว้เหนือพญานาค เนาะ และก็ยังมี มีโท อ่าเขาเรียกอะไรส่งกระแสจิตมาพูดกับพญานาคแล้วก็อัด อัดกระแสจิตที่พูดคุยเจรจานั้นกันกันนั้นไปลงในช่อง YouTube ของตนเอง จนฝ่ายที่จ้องจะอัดพญานาคอยู่แล้วก็ยิ่งชอบใจใหญ่เอามาตีแผ่กับเสียงพูดเสียงเจรจานั้นตีแผ่ ไปต่างๆนานาในทางที่ลบขนาดหนักหน่วง ละพญานาคก็ได้แซะในคำพูดที่สนทนากันในครั้งนั้นก็ได้แซะถึง เอ่อพญาพุดเดิ้ล แล้วก็พญากิ่งกือ อะไรประมาณอย่างนี้เนาะ จึงกลายเป็นไฟลามทุ่ง ศัตรูมืดก็เพิ่มขึ้นอีกเป็นขโยง จากนั้นช่องของพญา พุดเดิ้ลพญาอะไรต่างๆที่เป็นพญาเหล่าขาวพญานกพิราบพญาอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการที่ขาบข่าวเนาะ ก็จัดการอัดพญานาคโดยวิธีกดดันต่างๆนานาในเมื่อ ข้าปั้นมึงแล้วข้าปั้นเจ้าแล้วด้วยมือ ข้าจะโค่นเจ้าด้วยเท้า ก็ไม่เห็นจะเป็นไร ประมาณนั้นแหละเหตุการณ์ที่มันบานปลายบานปลายอีลุงตุงนางทั้งหมดทั้งมวลก็มีแต่เรื่องราวของผู้ที่หวังดีทั้งนั้นหวังดีประสงค์ใดก็ไม่ทราบได้ส่วนนางพญางูเขียวก็เล่าคือส่องเหตุหาผลว่าที่พญานาคเนี่ยอีลุงตุงนางบานปลายจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดต้องใช้วิธีสงบอย่างเดียวนิ่งสงบ ตบเมื่อจำเป็นยิงอย่างเยือกเย็นเพราะพญานาคนั้นคืออดทนอดทนอดกลั้นสูง แต่ก็ในที่สุดคนเรามันก็อดไม่ได้เนาะบางครั้งมันก็ต้องมีพูดบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดา เนาะพ่อแม่พี่น้อง เรื่องนี้ก็พูดถึงว่า พูดถึงประเด็นที่ว่า เหตุการณ์ที่วุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เหตุการณ์ที่ลุงโดน เอาอีกแล้วลุงอีกแล้วพญานาคค่ะพญานาคพญานาคที่ดาวอังคาร ค่ะเหตุผลที่ เอ่อเกิดเรื่องวุ่นวายมากมายทรายผงมากมายขายกะปิอะไรขนาดนี้นี่วุ่นวายขายกะปินี่ก็มีแต่คนอื่นทั้งนั้นที่ก่อชนวนกันวุ่นวายไปหมดในที่สุดก็คนนั้นว่าคนนี้คนนี้ว่าคนนั้นกระทบกระทั่งกันไปกันมากับบานปลายเป็นไฟลามทุ่ง คนที่ปวดหัวกับบานเป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่กับนั่นแหละจะใครซะละ แม่นบ่เจ้า ค่ะเรื่องนี้ก็นี่แหละเหตุผลที่พูดนั่นแหละว่าก็คือสุดท้ายก็พอโกรธออกไปเสร็จก็มาต่อว่ามาพอไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรกับคนที่หวังแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวเนาะ ความจริงใจมันมีมันก็ไม่มีตั้งแต่ต้นเลยแหละเข้ามาก็เพื่อจะสร้างคอนเทนต์หาผลประโยชน์ให้กับตัวเองพอเวลาไม่ได้ดังใจก็โมโหโกรธาอ่ะพอเขารู้ทันรู้แก้วเขาก็ผลักดันออกไปโดนทางอ้อมทางอะไรก็ว่ากันไปเสร็จหลุดออกไปเสร็จก็ เอามาโจมตีเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่ได้เห็นความผิดของตัวเองเลยว่าตัวเองน่ะเป็นคนที่พูดอะไรทำอะไรให้เขาเสียหายขนาดไหน ทนายก็เทไปก็เพราะว่าใครล่ะ ก็ทนายเขาก็คงอึดอัดทนไม่ไหววุ่นวายกันจริงๆเสนอหน้าเสนอตาจะกุมอำนาจแต่ละคนก็อยากมีหน้ามีตาอยากโชว์ ว่าตัวเองเป็นคนที่ช่วยเหลือเป็นคนเก่งเป็นคนทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เคียงข้างพญานาค ทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อมีคนนั้นคนนี้มาพูดอันนั้นอันนี้ตัวเองก็ไม่ยอมตัวเองต้องเอาหน้าเอาตาไว้ก่อนเนาะ โอ้ยนางพญางูเขียวก็คอแห้งแล้วก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีต่อภาคต่อไปนะคะอันนี้ถึงพูดว่าส่องเหตุหาผล โดยนางพญางูเขียว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง